เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ 21 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบผู้ต้องหาซึ่งหลบหนีไปจากรถกรงขังของตำรวจหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านของยายบุญเลิศ เวียงดินดำอายุ หกสิบเก้า ปี เลขที่ 48 หมู่ หก ตำบลเมืองจังหวัดเลยห่างจากป้อมตำรวจที่เกิดเหตุประมาณ สองร้อย เมตร เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าตรวจค้นแต่ผู้ต้องหาหลบหนีไปก่อนยายบุญเลิศเล่าให้ฟังว่าตนเองกับสามีกำลังจะเข้านอนกลับเห็นคนร้ายนอนอยู่ใต้เตียงนอนก็ตกใจนึกว่าลูกชายมานอนอยู่ก่อนจะจำได้ว่าเป็นคนร้ายตามในรูปที่ตามจับกันอยู่จึงเรียกตามาดูระหว่างที่ตาจะมาดูคนร้ายขอร้องอย่าไปแจ้งตำรวจเห็นคนร้ายเอาเสื้อของตนเองเปลี่ยนแล้ววิ่งหลบหนีไปจากบ้านยอมรับว่าตอนที่เจอหน้าคนร้ายตกใจและกลัวมากจากนั้นเจ้าหน้าที่ออกค้นหาบริเวณรอบบ้านยายบุญเลิศแต่ไม่พบก่อนจะได้รับแจ้งว่าจากนางนภาพร ชัชวาลผู้ใหญ่บ้านหมู่หกและเจ้าของร้านเหรียญทองเนื้อย่างเกาหลีว่าคนร้ายแอบซ่อนตัวหลังห้องน้ำภายในร้านจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นพบผู้ต้องหาซ่อนตัวในสภาพที่อิดโรยเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเหลืองที่ขโมยมาจากบ้านยายบุญเลิศจึงรีบนำตัวมาสอบปากคำที่ห้องสืบสวนสภ.เมืองเลยโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการติดตามจับกุมตัวชายคนนี้ร่วมสิบชั่วโมงโดยจากการตรวจค้นตัวคนร้ายเจ้าหน้าที่พบตะกรุดหนึ่งเส้นสีดำและให้คนร้ายสาธิตการสะเดาะกุญแจพบว่าผู้ต้องหาใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีสามารถสะเดาะกุญแจได้นางนภาพร ชัชวาลผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเล่าว่าตนเองเป็นเจ้าของร้านอาหารทราบว่าคนร้ายหนีมาซ่อนตัวภายในวัดจึงได้ประกาศให้ลูกบ้านทราบลักษณะคนร้ายใส่เสื้อสีเทากางเกงยีนรองเท้าผ้าใบหัวล้านใครพบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทจากนั้นคนในร้านแต่ไม่พบจึงไปดูหลังโกดังก็ไม่เจอจนเจ้าหน้าที่ไปเจอตัวซ่อนอยู่หลังห้องน้ำเก่าจึงเข้าจับกุมตัวได้ทันที